ดีดีไม่แห้งครับพี่น้องครับ
จริง
พ่อใหญ่สายสิญจน์ พ่อใหญ่สายสิญจน์มาบ่มาซื้อเอาบักทุเรียนมาขายพร้อม
นี่นะครับ
เนี่ย
น้องหยังน้องเนยเนาะ
อันเงินก็คือเงินคอนเทนต์นะครับ
คอนเทนต์บ้ามั้งดิ
อันนี้ซื้ออีหลีซื้ออีหลี
นี่นะครับ
เว้าท้อ
เอ้าถึงไหนเรากันนึ
เอา
ลืมทอดลูกหลาน20 บาท
โอ้ทอดลูกหลาน20 บาท
ได้หยังแน่นี่เฮ้ยนี่หน่วยเดียวนี่ติ
สองลูก
สองลูก
สองหน่วยนั่นน่ะ เอาว่ามาหน่วยนี่
แถมเป็นปลาร้าอันแพ็ค
ต่อไปพ่อก็ชีบอกว่า เริ่มไม่เลยไหนบ้าน
ใบเนี่ย
เออ
ลูกหลาน
พี่ปอครับชื่อเฟซ
หลานยังท้องอยู่ หลานยังท้องหมดก่อนตื่นเต้น
ห้ามหัว
พิษกับโบเป็นหยังลูกพิษกับโบเป็นหยัง
Action
เออ
แซ่บสุดหัวนัวสุดขีดต้องปลาแดกนายสินวงคำเหลา
เออได้อยู่แต่ว่ายัง
ว่ามันกินทันทีขี้แตกทันใดอ่ะ
สโลแกน
แซ่บสุดแต่ว่า
แซ่บสุดขวนัวสุดนัวสุดขีด
อันนี้ว่ากัน
อันนี้ปลาแดกอีหลีครับปลาแดกไอ้สิน
ปลาแดกเฮ็ดจากหมากทุเรียนครับ
เข้าใจบ่คือว่าฟิวของบ่ทันใดคือยังเขายังเก่งๆอยู่ เอาเพิ่มเสียงขึ้นอีกกว่านั้น แซ่บ ลูกหลานก็อยากอายเว้ยเขาเอาไหมลูก
แบตก่อนสิหมดก้อนเลยไหม
ถ่ายหนังตัวนี้ครับเป็นการอันนี้ขายอันนี้คือถ่ายหนัง
เราเอาทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟ
เออ
ไม่ยังอีกมันมาจากไหนอีกเท่านี้ก็ได้
นี่
อันนี้จักบาทครับ
ตัวนั้น
นี่เลยเป็นมาครับ
สองอันนั้นละครับโลละ50นั่นแหละ450 450
หน่วยใหญ่ครับ
เพราะว่าหน่วยใหญ่มันขายยาก
เอาบ่ได้หรอก
บ่ได้หรอก
เอาเครื่องหน่วยไปไหนมาผาซื้อเครื่องหน่วย
เอาร้อนเดียว ก็กินบ่เบิด
ได้รถเดียว
เอาไปยังไม่ใช่แท้
รถเดียว
น้ำน้องมันนั่น
รถเดียว400เอา
มีแล้วเปรี้ยวๆเจ้าจีขายยังไงเนี่ยเอา
รถเดียวกูก็ขายแต่มึงเอา400เอา
ทอนใหม่เจ้าคืนเอง
เออ
หาจะเข้า
ไม่พอดีแหละครับ ไม่พอเจอนักเลขมาขายไปขายของแล้วเจอกับของ
ไปกินข้าวแล้วลูกไป
เอาไหมมัน
วางใส่หัวโปรตีนแล้ว
ตากล้องพร้อมนะครับ
โอ้เขาพร้อมจะโดนเหรอพ่อ บ่บอกยักเทีย
พร้อมหรือยัง พ่อศิลป์พร้อมแล้ว ลูกพร้อมหรือยัง เราจะมาเริ่มซ้อมบทกันใหม่อีกครั้งหนึ่งทวนว่า เวลาเราจะเนาะ เดี๋ยวพ่อเบาจบแล้วกันเบาเลยนะ เก่งๆ พร้อม ครับสวัสดีครับผมสายสินน้องคำเหลานะครับเมื่อนี้ผมก็ มาอำเภอละหารทรายนะครับอยู่ที่ร้าน
อังเคิลคิวครับ
อังเคิลคิวนะครับอังเคิลคิวนะครับ
ละหารทราย
ละหารทราย
ถ้ามาจาก ปราสาทเมืองต่ำ
อยู่ใกล้ๆปราสาทเมือง
เอามาจากบ้านกับมานี่เลยครับ
กลางเมืองอยู่กลางเมืองละหารทรายแยกสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ขวาขวาอย่าขวาสิ
เลี้ยวขวาตรงเข้ามา
แล้วก็มาเลี้ยวขวาอีกทีนึง
ขวาอีก
นะครับร้านดีคิวเนอะ ทีนี้ เอาขึ้นสายเริ่มไม่ดี
นี่ โอ้
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสายสินรายงานตัวนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอละหารทรายนะครับ อยู่ที่ร้าน
อังเคิลคิว
อังเคิลคิวนะครับวันนี้
ลุงคิวลุงคิวลาบ
คิวนะครับ
ลาบก้อย
ลาบก้อยนะครับผู้ใดสิกินลาบก้อยซอยแซกะ มานี่เลยนะ เมนูเขามีอย่างลาบก้อยซอยแซ ส้มตำ โดยเฉพาะเพิ่นได้ปลาร้าใหม่มานี่ปลาร้านายสินมาเสริมร้านเพิ่นนี่มือมาเลยครับมา จากที่แซ่บๆอยู่แล้วยังแซ่บขึ้นกว่าเก่า มื้อนี้ถือผมก็ได้ มาขายทุเรียนแล้วก็มาขายปลาร้า
นี่ครับทุเรียนเรา
มาพ่อลูกหลานมาอุดหนุน มาอุดหนุนพอดีนะครับ ซึ่ง ผมก็ใช้เป็นนายแบบ <laughs> นางแบบของผมนี่คือเราต้องโดน
เป็นพรีเซนเตอร์
พี่เป็นพรีเซนเตอร์ซ้อมบทได้หรือยังลูก อ้าวเอาเลยนะครับเพราะว่าเราซ้อมกันแล้ว ปลาร้านายศิลป์เป็นยังไงลูก
ขอบคุณครับ
เอาซะเนี่ย
ยังไม่จบ เดี๋ยวซ้อมหมดหรือยังซ้อมหมดหรือยัง เออแสบสุดหัวเนอะสุดกีเออตัวกระซิบตัวกระซิบแฟนกันอะไรกัน แต่แฟนลืม ทองใส่กันเอาไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หมอนี่น้ำทองเยี่ยมยัง ตาแฟนนะลืมเอา ได้ยังลูก ปลาร้านายศิลป์แสบสุดหัวนวดสุดขีด เดี๋ยวพ่อสิเว่าไปก่อนเด้อพ่อสวัสดีครับ ผมสายศิลป์วงกำเหลานะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอระหารทรายนะครับ อยู่ที่ร้าน
อังเคิลคิว
อังเคิลคิวนะครับ ร้านอังเคิลคิวนี้มีอะไรขายมั่ง
อร่อยทุกอย่างครับอร่อย
มีอะไรอร่อยมั่ง
พ่อค้าอร่อยสุดครับ
มีอย่างแน่
ลาบน้ำตกส้มตำ
ร้านน้ำตกนะครับ
ครับเป็นพื้นๆแต่ว่าอร่อย
ร้านอยู่หมองไหนเอาบอกกัน ร้าน
ถนน คนเดินถนนวันเสาร์ครับ
เออ
พี่บอก
เปิดเปิดเปิด
ตลาดวันเสาร์
เปิดเปิดจนจะม่วงห่อน
ทรายบ้านละหานทรายตำบลละหานทรายอำเภอละหานทราย จังหวัดละหานทราย
จะบ้าเหรอ
บุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
รัม
มาทะแวะมา
ถ้าใครผ่านนนดินแดงก็ต้องผ่านเส้นนี้
อ่า
ขับเข้ามาจาก ปราสาทเมืองต่ำ
ท่องแล้วบ่ลูกเออ
แยกไฟแดงละหานทรายเลี้ยวขวาเข้ามาก็เจอ
เอาบัดเนี่ย
ครับวันนี้พ่อได้มีโอกาสมา หาพักพวกนะครับ ร้านน้องที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะ
ครับผม
เปิดได้กี่วันแล้ว
ก็ได้หนึ่งวันถ้วนครับ
แล้วก็คิดว่าจะเปิดอีกกี่วัน
พรุ่งนี้ปิดครับ
วาย ปิดปิดปิดจอนพักผ่อนแล้ว แล้วก็มาเปิดใหม่
ปิดนับเงิน
เปิดทุกวัน
ทุเรียนครับ
เปิดทุกวันนะครับเมื่อนี้ก็ได้มาเยี่ยมน้องอยู่นี่ละกาเลยได้ถือโอกาสเอาบักทุเรียนภูเขาไฟ
มาฝาก
มาขายน้ำ <laughs> แล้วก็ได้มีโอกาสได้ นำปลาร้าของนายศิลป์วงศ์คำเหลาซึ่ง ผมได้ออกแบรนด์เป็นเองเป็นแบรนด์ตัวเองแหละครับ เป็นแบรนด์ของผมเลยนี่นะครับนี่ ปลาร้าของผมบอกได้เลยว่าแซ่บนะครับบ่ได้เป็นสองรองไผเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมได้มีโอกาสไปเป็นเซลล์ขายน้ำปลาร้าทั่วจังหวัดนั่นจังหวัดนี้ และก็ผมได้สืบหาว่าโรงงานนั่นโรงงานนี้แซ่บเว้ยหมองนี้กันหมองนี้แซ่บเลย ผมไปเห็นหมองหนึ่งแซ่บแห้งนะครับ ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดแท้ๆแล้วพวกเจ้านี่เนาะไปขอเพิ่นมาขอแบ่งปันเพิ่นมาไปขอเป็นลูกหักเพิ่นมา
ได้ไปลักสูตรเขามา
เออ
ของแม่ใดแม่หนึ่งน่ะในจังหวัดเฮานี่แหละทางอีสานเฮานี่แหละผมจึงว่าเกรดของผมนี่เกรดดี แต่ว่าผมกลับมาส่งในราคาตามๆกับเพิ่นเนาะแต่เพราะว่าเฮาเป็นน้องใหม่ แต่ว่าของผมนี่บอกได้เลยว่า เอาให้น้องเว้าดีกว่าเอาปลาร้าได้ลูกเอ้ยเอาปลาร้านายศิลป์เป็นยังไงลูก
แซ่บสุดขัวนัวสุดขีดนั่นคือปลาร้านายสินวงคำเหลา
นาน
โอ้มาคิดไส้ไม่คิดขัวบ่
เอ อเออเป็นยังไงปลาร้าไอ้มาใหม่ๆเป็นยังไง
ไอ้หมันคิดซ้ายไอ้ใหม่คิดขวาแซ่บสุดขัวนัวสุดขีดนั่นคือปลาร้านายสินวงคำเหลา
โอ้ยเอาพี่น้องสุดยอดแล้วครับ
ได้ยินหรือยังขอบคุณลูก
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมจะพ้อกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อร้านเปิดทุกวันครับ10โมงฮอด3ทุ่มพี่น้อง ตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่สองโต๊ะครับขอบคุณหลายๆมาอุดหนุนกันเด้อพี่น้องเด้อถนนเส้นหลังเส้นธนาคารธกสสาขาละหานทรายครับ ตลาดนัดคลองถม
ประมาณ
วันนี้สินเล่าแวะมา
30 นาทีนะครับ
เยี่ยมมายามพี่น้อง
อีกคิวยังก็
ร้านอังเคิลคิว
อังเคิลคิว
ลุงคิวน่ะลุงคิวลาบก้อย
ร้านลุงคิวน่ะ
ลุงคิว
ลุงคิวนี่แต่ก่อนเปิดอยู่
โอ้ร้านลุงคิวเออไม่
ขอบคุณพี่น้องครับผมพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เปิดอยู่กรุงเทพ
สวัสดีบ๊ายบายคุณคุณ